มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เว้ากับเฮียเหลาอีก ก็คือสิถามประวัติอำเภอเสลภูมิว่ามีความเป็นมาแบบใด ให้เฮียเหลาเว้าให้ฟังได้บ่คะ
อยากรู้จักประวัติของอำเภอเสลภูมิบ่ นี่เรา ตั้งแต่น้อยๆนี่ เฒ่าพ่อนี่เคยเว้าให้ฟังเนาะเว้าคือจั่งเว้านิทานนี่ล่ะ ประวัติอำเภอศรี คือตอนน้อยๆคือไปนอนนานอนนาเกี่ยวข้าวสิปาดข้าวนี่ล่ะ ประวัติของอำเภอศรีนี่ มันอาจสิเริ่มต้นตั้งแต่ รัชกาลที่3ก็คือ เจ้าเมียนนี่ สมัยตะกี้นี่ปกครองอยู่นครพนม พอ ชนะศึกของเจ้าอนุวงศ์นี่ล่ะ ก็ได้รับความดีความชอบ ให้มาปกครองเมืองยโสธร พอมาปกครองเมืองยโสธรปุ๊บ ท้าวเสนมานำท้าวเสนมาเป็น ท้าวเสนนี่เป็นลูกอุปราชนะลูกอุปราชแห้งนี่ล่ะมาซอยงาน มาเก็บช่วยเก็บหนังเก็บผ้าสงภาษี สมัยตะกี้มันจะมีเมืองใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆที่สังเกตได้ ส่วนมาก สิมีกูมีเจดีย์หยังหลายๆเนาะ แต่ที่มีเมืองยโสธรเมืองยโสคือเมืองนี้ล่ะ บ้านท่าสิงห์วัดท่าสิงห์เก่านี่ล่ะแล้วก็เมืองกำมะลาไสย เมืองฟ้าแดดสวนยาง กว่าสิได้ตั้งเป็นเมืองศรีขึ้นมาอำเภอเมืองศรี ท้าวเสนนี่ เก็บภาษีเองหลายๆเก็บภาษีเก่งก็เลยมีความคิดว่าอยากมาตั้งเมืองใหม่ ก็เลยพายลงพายเรือมาลองน้ำชีมานี่ล่ะ มาพ้อบ้านต้งโต้น ก็เลยพายลงพายเรือมาลองน้ำชีมานี่ล่ะ มาพ้อบ้านต้งโต้น บ้านต้งโต้นนี่บ้านบึงดนนี่ล่ะ ก็เลยว่ามันทำเลเหมาะมันทำเลดี ก็เลยคิดตั้งเมืองใหม่อยู่บักนี้ มีหยังอยู่บ่ครับ เมืองใหม่อยู่บักนี้ มีหยังอยู่บ่ครับ
เป็นหยังท้าวเสนคือได้เลือก บ้านตงโตนเป็นเมืองใหม่
ก็คือผมว่ามันนี้เราว่ามันหันก็คือมันทำเลดี มีแม่น้ำไหลผ่าน สามารถทำการเกษตรได้ มีเดินกว้างมีแม่น้ำไหลผ่านมีแม่น้ำ ชีแม่น้ำยั่ง ไหลผ่านอุดมสมบูรณ์ ก็เลยหมอว่าสิมาตั้งเมืองใหม่อยู่บักนี้ ยังอยู่บ่ครับ
แล้วการตั้งเมืองใหม่ของท้าวเสนมีอุปสรรคบ่คะ
โอ้ต่อพอเว้าให้ฟังเนาะมีอุปสรรคหลาย จนท้าวเสนี่ได้ถูกขังพุ่นล่ะ เพราะว่าเป็นข้อหากบฏ จัดเก็บภาษีเองยังเป็นกบฏเพิ่นเอาไปขัง เพื่อนสนิท การที่คิด สิมาตั้งเมืองศรีนี่ก็คือเกิดขึ้น ในช่วงเจ้าเมืองยโสธรคนที่สองมั้ง เจ้าเหม็นพอเจ้าเหม็นตาย เจ้าสุพรหมนี่ก็ขึ้นเป็นเจ้าเมือง ยโสธรต่อไป นี่ล่ะเจ้าเมืองสุพรหมนี่ล่ะเป็นคนเป็นข้อหากบฏ จัดเก็บภาษีเองยังเป็นกบฏเพิ่นเอาไปขัง เพื่อนสนิทมิตรสหายของท้าวเสนนี่ก็เลย ซอยกันวิ่งเต้น เพื่อที่เอาออกมา ท้าวเสนก็น้อยใจให้กันล่ะก็เลยมาหาหมู่ หาพญาเมืองหมู่ยังได้เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนี่ล่ะ พญา เจ้าเมืองกระไส พญา ราษฎร บริหาร ก็เลยซอยกันท้าวเสน บอกท้าวเสนลงไปกรุงเทพฯพุ่นล่ะไปเข้าในเมืองไปขอเบิ่ง ตอนในรัชกาลที่5พุ่นล่ะท้าวเสนก็เลยเดิน พุ่นล่ะท้าวเสนก็เลยเดินทางลงไปพุ่นล่ะลงไปกรุงเทพเข้าเฝ้ารัชกาลที่5ปีพ.ศ. 2422รัชกาลที่5ก็เลย โปรดเกล้าให้ตั้งเมืองเสลภูมิขึ้น ให้ท้าวเสนนี่เป็นเจ้าเมือง ชื่อว่า หลวงชุมพลภักดีนี่ล่ะ มีเงินเดือน ได้เงินเดือนจักบาทเนาะ10 ชั่ง10 สั่ง พอสมัยตะกี้นี่ เพิ่นใส่เงินตำลึงเนาะ4 สลึงเป็น1 บาทใส่เงินสลึง4 สลึง4 สลึงนี่เป็น1 บาท4 บาทเป็น1 ตำลึง20 ตำลึงนี่เป็น1 สั่ง หลวงชุมพลภักดีได้10 สั่ง10 สั่งกับ ประมาณ800 บาท ครับ เป็นเจ้าเมืองเสแล้วเด้อบาท ปี25 24 22เป็นเจ้าเมืองเส มีหยังอีกบ่ครับบัดนี้
แล้วแต่กี้มณฑลในอีสานมีจักมณฑลคะ
ก็คืออย่างนี้เราว่านั่นแหละสมัยก่อนมันสิมีปกครองแบบหัวเมือง ส่วนพ่อรัชกาลที่5ให้ยกเลิกหัวเมืองคือหยังนี่ล่ะนะเป็นมณฑลอีสาน ทางภาคอีสานนี่จะมี4มณฑลใหญ่ๆคือหยังนี่ล่ะมี มณฑลโคราชมณฑลอุดรมณฑลอุบล แล้วก็มณฑลร้อยเอ็ดเฮา4มณฑลครับ มีหยังอีกบ่ครับ
แล้วหลังจากยกเลิกมณฑลอีสานเมืองต่างต่างมันแยกเป็นแบบใดคะ
อ๋อพอเป็นมณฑลแม่นบ่ คือที่เราว่านี่วิวัฒนาการเนาะหัวเมืองมณฑลน่ะเป็นจังหวัด ปีพ.ศ. 2457รัชกาลที่6นี่เป็นยังเทศาภิบาลใหม่นี่ล่ะ ยกเลิกมณฑลเป็นจังหวัด อำเภอเสลภูมินี่ก็เลยไปขึ้นตรงกับ พอยกเลิกมณฑลปุ๊บ จังหวัด สารคามก็ออกเป็นสารคามกาฬสินธุ์ออกเป็นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเป็นออกร้อยเอ็ด แต่ว่าของร้อยเอ็ด ยังบ่ทันได้มีเสลภูมินี่เสลภูมินี่ต้องขึ้นตรงอยู่กับ กาฬสินธุ์เพราะว่า ตั้งแต่ ท้าวเสน ไปขอขึ้นตรง เจ้าเมืองอัน ราษฎรบริหารของกาฬไสยกมลไสย ก็เลยเป็นท้าวเสน หลวงชุมพลภักดีแล้วก็ พระนิคมบริรักษ์ ท้าวเสนนี่จะเป็นเสื้อ เป็นลูกท้าวคำผงประมาณนี้มั้งประมาณเจ้าคำผง เป็นผู้ก่อตั้งเมืองเสลภูมิเฮานี่ล่ะเมืองเสลภูมินิคมเฮา จะมีเมืองเสมาตั้งแต่เพิ่นก็เป็นย้อนเพิ่นนี่ล่ะท้าวเสน หลวงชุมพลภักดีแล้วก็มาเป็นพระ นิคมบริรักษ์ เจ้าเมืองอัน ราษฎรบริหารของกาฬไสยกมลไสย มันก็เลยผูกพันมาแต่พุ่น พอแบ่งเป็นจังหวัดปึ๊บ อำเภอเสลภูมินี่ก็เลยไปขึ้นตรงกับ จังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วเมืองเสลภูมิคือว่า ไปขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วเป็นหยังคือได้กลับมาเป็นเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคะ
ก็คือว่าไปล่ะเว้นผมว่าไปแล้วบ่ฮะโอ้ พ่อรัชกาลที่6มีนโยบายมีเปลี่ยน ปกครองหัวเมืองเป็นเทศาภิบาล ก็มีการปรึกษาหารือกัน ทางอำเภอเสนี่ไปจังหวัดมันไกล ย่างไป3 มื้อ 4 มื้อ มันไกลก็เลย ขอขึ้นตรงกับจังหวัดร้อยเอ็ดซะ ปี 2457 อำเภอเสก็เลยขึ้นตรงกับ จังหวัดร้อยเอ็ดมาแตะพุ่น อันนี้ขึ้นเฮียเรานอนฟังพอเบาตอนนอนหน้า คือยังเบาในท่านอยู่แต่ว่ามันอาจจะเป็น ว่าของร้อยเอ็ด ยังบ่ทันได้มีเสลภูมินี่เสลภูมินี่ต้องขึ้นตรงอยู่กับ กาฬสินธุ์เพราะว่า ตั้งแต่ ท้าวเสน ไปขอขึ้นตรง เจ้าเมืองอัน ราษฎรบริหารของกาฬไสยกำมะลาไสย มันก็เลยผูกพันมาแต่พุ่น พอแบ่งเป็นจังหวัดปึ๊บ อำเภอเสลภูมินี่ก็เลยไปขึ้นตรงกับ จังหวัดกาฬสินธุ์ สมัยตะกี้ อำเภอเสตั้งอยู่เมืองเก่าบ่ได้ตั้งพุ่นน่ะทางวัดบ้านมิ่งเมือง วัดมิ่งเมืองบางกลางมิ่งเมืองหยังพุ่นทางพุ่นน่ะวัด ทางเมืองเก่า หลังตลาดไปอีกพุ่น โอ้แต่มีสำคัญอยู่เด้เหตุการณ์สำคัญอยู่กบฏผีบุญก็มีเด้อำเภอเสนี่ กบฏผีบุญก็มีส่วนเกี่ยวข้อง และการอำเภอเส มีน่าสนใจคือ แยกเป็นอำเภอเหนือกับอำเภอใต้ จน เจ้าเมืองอำเภอศรี ยังตายนั่นนะ เจ้าเมือง อำเภอ เหนือตายให้ใต้ตายนี่ล่ะมันเรียกเจ้าเมืองอำเภอหนึ่ง ก็ได้รวมใส่กัน ก็เลยเป็นอำเภอศรีอำเภอเดียวมาเลยตั้งแต่พุ่นล่ะ ผู้ใดสนใจ